ค่ะมันจะมาทำ
การรีวิวสกูชี่ที่แย
สกุชี่ที่แย่เครดิตใครนะนี่ฉัน
่ พี่ปลายนะคะ หรือว่า Channel Sexy Slime นะ เรากำลังลงคลิปอยู่เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะแบบว่า <laughs> หาว่า มันจะมาทำ การรีวิวสกุชี่ที่แย่นะเราไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะหัวสวยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรอบกันค่ะ คุยแมว สวย
วันนี้นะจะมารีวิวสกูชี่ Hello Kitty Donut นะคะ
ผมเธอยุ่งมาก
นี่นะเป็นแผล
ปล่อยผมยุ่ง ต่อไปท้าบีบสกุชี่เบามาก จะมารีวิวสกุชี่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสกูชี่
นะคะ
นี่ก่อน นี่ เรากำลังลงคลิปอยู่
หลบ นอกเรื่อง นี่ดูดิสโลว์มากเลยเนาะ คุณเห็นความสโลว์มาดู อู้สโลว์มาก ต่อไปนะคะย้ำว่าสโลว์บ่อยมาก
ขอทำ5ข้อพอนะ
ใช่ค่ะขออภัยทุกคนนะคะเราขอเสียงหน่อย นี่ค่ะจะมารีวิวสกุชี่เต่าที่ slow slow slow
นี่ค่ะเป็นสกูชี่ขวดนมแบบ slow ที่สุดใน3โลกแบบ slow มากค่ะบีบไปทางไหนก็ slow
slow ดูดิปะ slow slow ดู slow
อันนี้นะคะมี ball chain แล้วก็
ดูดิ
slow มากนะด้าน
ดูบีบในถุงยัง slow
หน้าก็ slow นะ ด้านหลังก็ slow สีม่วงก็
slow
slow สีขาวก็ slow ใต้ตูดก็ slow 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 ทุกที่
ต่อไปข้อที่
ข้อที่ 4นะคะ แบบรีวิวแบบมืด
ยิงกับผี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกูชี่ปลาเทยากิ
นี่นะคะ นั่นผีทุกคนนะ
ข้อที่ 5นะคะ
ค่ะ
พูดเบาเกินไป
บอกยังกับผียังพูดไม่ได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บอกอะไรนะคะ ต่อไปนะคะก็
ที่ 6นะคะ คือกล้องสั่นตลอดเวลา
ฉันตลบเล ยสวัสดีค่ะจะมารีวิวสกุชี่กันนะ มัน slow ที่สุด อันนี้เราตั้งกล้องนิ่งที่สุดแล้วนะ ถ้านิ่งเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ มีที่ไหนวะ คนกล้องนิ่งเกินไปขออภัย ต่อไปข้อที่ 7
ข้อต่อไปนะคะ ถ่ายรูปตลอดเวลา สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชี่
มันจะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปดีเธอ เราต้องลงอินสตาแกรมโดนคนกดไลค์มาต้อง500
ต่อไปนะคะ
ข้อที่ 8 นะคะ สกุชี่ตกตลอด
โอ้ แต่ จะมารีวิวสกุชชี่นะโอ๊ย ตกเหล็กแล้วนะคะไม่เป็นไรขออภัยด้วยค่ะ ไป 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 ไปยังไม่ทันบีบเลยเอ้ย อ้าวนี่กำลังจะเกา โอ้ย ข้อที่9นะคะพูดมากเกินไปค่ะ สวัสดีค่ะจะมารีวิวสกุชี่โดนัทคิตตี้นะคะแบบว่ามันแบบ slow มาก
ฉันจะมารีวิวสกูชี่สตรอเบอรี่ นะคะ
มันจะมารี
สตรอเบอรี่นะคะ นี่เลยนะคะก็จะเป็นแบบว่า
อันนี้ก็จะเป็นแถบ
คือเราซื้อมาจากร้านว้าวโพนี่นะ ซึ่งมัน
ใช่
rare ที่สุดใน3โลก rare จนไม่มีใครมีนะคะ นอกจากเราอะเรามีแค่คนเดียวในโลกเท่านั้นนะคะ โอ้รู้สึกเกลียดตัวเองตอนนี้มากเลย
เกลียดเนาะ ตอบข้อที่10ค่ะ สต็อปบ่อยเกินไปค่ะ
เฮ้ยแล้วว่ะ
สวัสดีค่ะจะมารีวิวสกุชชี่นะ นี่นะ นี่นะคะ วันนี้ นี่นะคะ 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 บ๊ายบาย